สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้พาหนุ่ยนุ้ยไปงานวันเด็กที่หนองกระทิงจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้มาขวายนิดนึงนะคะ ก็คือมาสายนั่นเองนะคะ ก็ผู้คนก็จะแน่นจะเยอะกันแบบนี้ค่ะ สำหรับหนุ่ยนุ้ยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกของเขานะคะ ที่ได้มาเที่ยวงานวันเด็กนะคะ เพราะว่าที่บ้านที่พม่านะคะ ไม่มีจัดงานแบบนี้นะคะ วันนี้เรามานะคะ แทบจะไม่ค่อยมีที่จอดมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ แล้วส่วนตัวนุชเองก็เพิ่งได้เข้างานวันเด็กเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าทุกๆปีที่นุชอยู่เมืองไทยนะคะ ส่วนมากนุชจะทำงานมากกว่านะคะ เพราะว่าวันเด็กแบบนี้จะขายของได้ดีนะคะ นุชจะไม่หยุดนะคะ แล้วก็มาจอดตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆเข้าไปข้างในนะคะ ทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ ส่วนตัวหนูนุ้ยเองนะคะ จะชอบมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นุชอาจจะพากย์เสียงแค่ตรงนี้นะคะ อยากให้ได้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ และก็หนุ่ยนุ้ยเล่นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดมือเลย
แถวลงทะเบียนนะคะมีประมาณ10แถวนะคะแถวไหนยาวตัดได้เลยนะคะเพราะกิจกรรมด้านในเริ่มแล้วนะคะ ด้านนี้เลยค่ะซ้ายมือเลยค่ะเชิญที่จุดลงทะเบียนก่อนเลยนะคะ ค่ะเชิญที่จุดลงทะเบียนซ้ายมือก่อนจุดลงทะเบียนเลยนะคะเพราะว่า เราเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียน
ไปกันเลยดีกว่าอย่าลืมนะ อย่ามัวแต่มองต้องลองแวะมาค่ะกับกิจกรรมดีๆจากอบต.บ่อแฮ้ว
นุยนุยไอ้
น้องก็ไปอุ้มอยู่บ้านนะคะ
Baby shark do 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 โอ้
ปูเปรี้ยวใช่ไหมเอาไม่เยอะเลยนะ คนตัวเล็กเสียงดีชื่อแบบหนึ่งสองสาม
One, two, three.
ในส่วนของรางวัลค่ะ ท่านถาวร สุขนาท่านที่หนึ่ง
ว้าว ดูดีกันเล่นดีแล้ว ว้าว
ไปส่งทางโน้นลูกไป นั่งไปทางโน้นค่ะรับรางวัล ท่านเลขานะคะองค์การบริหารส่วนตำบล บ่อแฮ้วค่ะท่านทีมและผู้ปลูกนะคะวันนี้ มอบรางวัลให้กับในส่วนของกลุ่มนะคะ แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กท่าขวางค่ะรับไปเลยปรบมือให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
อ๋อ ได้รถถีบบ่เฮ้